มาดูในเรื่องของการจัดการข้อมูลกันบ้างนะครับ คือโดยปกติเนี่ยเวลาผมไปถ่ายรูปนะครับ ผมจะใส่ การ์ดนะครับเอาไว้ในกล้องเนี่ยทั้ง2สล็อตนะครับ กล้องที่ผมใช้จะมี2สล็อตเสมอนะครับ แล้วก็ใช้การ์ดตัวใหญ่สุดเร็วสุดใส่เอาไว้นะฮะ แล้วนอกจากตัวเพื่อให้เราถ่าย งานได้นานๆ แล้วตอนหลังเนี่ยผมถ่ายทั้งภาพนิ่งและวิดีโอนะครับ ก็จะทำให้มันเปลืองพื้นที่เก็บข้อมูลเยอะมากๆนะครับ คราวนี้ ผมก็จะต้องมีการ์ดสำรองนะครับ อันนี้ตอนนั้นซื้อไว้นะครับ การ์ดสำรองก็จะมีแบบ High Speed นะฮะ มีทั้งของ Sony ของ Toshiba แล้วก็ของ Progate นะครับ ก็จะมีแบบอย่างอันนี้เป็น 256 อุ้ย <laughs> นะครับ เอ้ย <coughs> นี่ไม่ตกน้ำนะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นตัว 256เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นตัว 256 นะครับ ตัว V60 ก็จะเขียนข้อมูลได้ 60 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ก็จะมีเยอะมาก แล้วก็จะมีการ์ดที่เป็นพวก micro SD นะครับ มาด้วยนะครับ micro SD ก็จะมีหลายอันอยู่เหมือนกันนะฮะ คราวนี้ ที่ใช้เนี่ยคือ micro SD เนี่ยเอาไว้ใช้กับพวกกล้อง Action Cam อย่าง 360 องศาก็ใช้ micro SD นะครับ จะต้องใช้เป็นที่เป็นV30 ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ ถ้าต่ำกว่า V30 นี่จะไม่ซื้อเลยนะครับ ตัวการ์ด ตัว micro SD เนี่ยนะครับ อย่างนี้ผมจะใช้ตัว SanDisk Extreme Pro นะครับ เล็กมากนะฮะ ตัว SanDisk Extreme Pro มี 64 มี 128 อยู่ 3 ใบนะครับ แล้วก็จะมี ของ Samsung Evo นะครับ 128 อันนี้ก็จะมีอยู่อีกประมาณ 3 ใบนะครับ เยอะมากเลยตัวนี้นะฮะ คราวนี้ตัวการ์ดเนี่ย ผมก็จะ อันนี้พวกใช้กับ Action Cam นะครับ ส่วนการ์ดที่ใช้กับ กล้องนะครับ ก็จะมี 128 นะฮะ มีส่วนใหญ่เป็นร้อยอันนี้ 128 ที่เป็น UHS2 นะครับ ตัวนี้ คราวนี้ตัวการ์ดเนี่ย มีเท่านี้ถามว่าพอไหมนะครับ ผมจะมีการ์ดรวมๆแล้วเนี่ยมากกว่าประมาณสักรวมๆความจุแล้วเนี่ยประมาณสัก 1.5 เทราไบต์นะครับ ถามว่าพอไหม ถ้างานภาพนิ่งก็พอครับ แต่งานวิดีโอไม่พอ อันนี้พูดจริงนะครับ คืองานวิดีโอเนี่ยมันกิน bandwidth มันใช้ memory สูงมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างกล้อง 8K เนี่ย อันนี้ก็สูงนะครับX-T4 ผมตั้ง 400 เมกะบิต per sec ก็สูงนะครับ 200 ก็ยังสูงเลยครับ เพราะมันถ่ายนาน ทีนี้มันก็จะไม่พอนะครับ ในกรณีที่ผมไปต่างประเทศ ผมจะไม่เอาคอมไปนะครับ ผมจะเอาตัวนี้ไป ก็คือตัว Necto นะครับ Next to the i ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวดูดข้อมูลนะครับ ซึ่งผมสามารถใส่ได้ทั้งSD นะครับ Micro SD แล้วก็ตัวXQD หรือ CF Express นะครับ ตัวนี้นะอันนี้สล็อตมันค่อนข้างเยอะนะครับ XQD CF Express อยู่สล็อตนี้นะครับ แล้วก็ตัว Micro SD กับ SD อยู่สล็อตนี้นะครับ ก็ใช้ฮาร์ดดิสก์ 2.5 นิ้วนะครับ จะเป็น solid state หรือเป็นจานหมุนปกติก็ได้นะครับ รองรับได้4เทราไบต์ผมก็จะใช้ฮาร์ดดิสก์ใส่ในนี้ มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับตัวนี้เนี่ยมัน Copy ข้อมูลได้เร็วมาก แล้วก็เสถียรนะครับ ข้อมูลไม่หายนะฮะตกหล่นอะไรไม่เป็นไรนะครับ ถ้าใช้ solid state นะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ชาร์จผ่านทาง USB Type C ใช้ไปชาร์จไปได้นะครับถ้าเราต้องการดูดข้อมูลจากอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่มีอยู่ในนี้ เราสามารถต่อเป็นช่อง USB ได้ สมมุติเรามีcard reader นะครับ สมมติว่าต้องการอ่าน CF Express Type A หรือ Type C อย่างเงี้ยเราก็เอาตัว reader มาแล้วก็เสียบตรงนี้แล้วมันจะอ่านได้นะครับ ก็ Copy ข้อมูลได้ ฮาร์ดดิสก์เต็มก็เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ที่อยู่ข้างในเป็นลูกใหม่เท่านั้นเองนะครับ ก็อันนี้จะเป็นอะไรที่work มากแล้วเบาแล้วไม่แพงนะครับ ในกรณีที่ไปแล้วแบบต้องทำงานกลับมาด้วยนะครับ ผมก็จะพกคอมพิวเตอร์ไปนะฮะแต่ว่าจะเป็นคอมผมจะใช้ PC โน้ตบุ๊ก PC 15 นิ้ว ไม่ได้ซื้อโน้ตบุ๊กอะไรพิเศษสำหรับการเดินทางนะครับ ใช้โน้ตบุ๊กที่ใช้งานอยู่ประจำก็คือตัวนี้นะครับ 15 นิ้ว อันนี้คงเห็นในไลฟ์อยู่แล้วนะครับ ก็เพียงพอนะครับ แล้วก็มีตัวฮาร์ดดิสก์อีกหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าอย่างรอบนี้มาเนี่ย ผมว่าผมถ่ายงานกลับไปเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสักอย่างน้อยก็3เทราไบต์ละนะครับ คราวนี้ก็ต้องมีพื้นที่เก็บข้อมูลค่อนข้างเยอะนะครับ ก็บางทีก็ต้องทำงานไปไปปุ๊บลูกน้องตามเฮ้ยพี่ตรวจงานหน่อย หรือแก้งานหน่อย หรือส่งงานให้หน่อย ผมก็ต้องกางคอมออกมานะครับ เพราะว่ามือถือมันทำไม่ได้นะฮะก็ต้องพกแต่ว่าคอมผมจะแค่นี้เท่านั้นเองนะครับ ก็ทริปนี้มันยาวนะครับ ผมต้องพกคอมมาด้วย เพื่อบางทีเรามีงานต้องทำกลับไป แต่ถ้าไปต่างประเทศหรือทริปที่แบบไม่มีงานแน่ๆนะครับ ผมจะไม่เอาไปนะฮะแค่นี้เองสำหรับการจัดการข้อมูลนะครับเวลา เก็บข้อมูลที่บ้านนะครับที่ออฟฟิศ ผมจะเก็บไว้2 backup นะครับ backup หนึ่งอยู่ในเครื่องสำหรับใช้งาน backup หนึ่งอยู่ external hard disk สำหรับเก็บเอาไว้เผื่อข้อมูลสูญหายหรือ hard disk พังหรืออะไรมันจะมีอีกที่หนึ่งเสมอนะครับแล้วก็ พวกใน Nexto อะไรพวกนี้ผมลบทิ้งนะครับเพราะอันนี้เอาไว้ใช้งานภาคสนาม นะครับเอาไว้ถ่ายโอนข้อมูลเฉยๆเท่านั้นเองแล้วก็เวลาตั้งชื่อผมก็จะตั้งเป็นปีเดือนวันแล้วก็ สถานที่ที่ไปหรือชื่องานหรือ job งานนะครับข้างในก็จะแบ่งเป็นรุ่นกล้องนะครับเป็นวันที่เป็นรุ่นกล้องนะครับก็จะทำให้ทำงานได้ง่ายนะครับก็เท่านี้เท่านั้นเอง อันนี้ก็เป็นกระเป๋าอีกใบหนึ่งนะครับที่ตามผมไปด้วยทุกที่ไม่ว่าผมจะไปถ่ายรูปหรือไม่ถ่ายรูปก็ตามนะครับโดยปกติเนี่ยอันนี้ผมก็จะใส่พวก ของใช้ส่วนตัวนะครับอย่างรอบนี้มามีอะไรบ้างนะครับก็จะมีปกติก็จะใส่อันนี้ไว้นะครับตัว Nexto กระเป๋าตังมือถือนะครับ บางทีก็ใส่กล้อง360นะครับแล้วก็มียาช่วงนี้ ปวดบ่อยนะครับแล้วก็ มีแว่นตานะครับมีผ้าเช็ดแว่นอะไรเงี้ยแล้วก็พอดีของออกไปข้างนอกอยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีพวก เนี่ยฮะ โน้ตแพดนะครับก็จะอยู่ในนี้ นะทีนี้ ใส่ของอะไรพวกกระจุกกระจิกครับบางทีก็สายชาร์จ power bank และอื่นๆ <laughs> เวลาผมออกไปถ่ายรูปถ้าสมมติว่าเดินถ่ายรูปชิวๆไม่ได้เอา backpack ไปนะครับไปเดินถ่ายรูปเล่นในหมู่บ้านอะไรเงี้ยก็เอาใบนี้ไปสะพายข้างนะครับแล้วก็ถือกระเป๋าใบหนึ่งเดินก็เป็นนักท่องเที่ยวไปเลยนะครับไม่ได้เป็นช่างภาพนะ ก็ดูไม่เครียดดีนะฮะตัวนี้ เป็น ถ้าเจอผมก็มักจะเจอกระเป๋าสะพายข้างแบบนี้นะฮะซึ่งสมัยก่อนผมถือในมือนะครับไม่สะพายเดี๋ยวนี้มาสะพายแล้วจุได้เยอะดีไม่ต้องกลัวหายด้วย อันนี้จะเป็นกระเป๋าที่ผมแบบ ใส่พวกอุปกรณ์จุกจิกจุกจิกต่างๆที่จำเป็นนะครับลองดูว่ามันมีอะไรที่ผมต้องเอามาบ้างนะครับอันแรกเลย ก็คือเรื่องของไฟฉายนะครับเพราะว่าไปตั้งแคมป์ต้องมีไฟฉายแน่ๆนะฮะไฟฉายผมเนี่ยจะเอามา3กระบอกถามว่าทำไมต้องเอามา3กระบอก มันจะมีกระบอกเล็ก สำหรับการคาดหัวนะครับเวลาเดิน นะฮะเวลาเดินแล้วต้องใช้2มือ เวลาเดินระยะใกล้ส่องใกล้ๆผมจะใช้ไฟฉายคาดหัวนะครับซึ่งใช้ แบตลิเธียมนะครับ แบบนี้ นะฮะ ทั้งหมดเลย นะครับแบตลิเธียม18650นะครับไฟฉายก็เป็นอย่างนี้ถามว่าทำไมต้องใช้ลิเธียมเพราะว่า1มันชาร์จได้อย่างที่2คือ มันทน นะครับ ค่าใช้จ่ายต่อการใช้มันถูกอายุยืนนะครับจะไม่ใช้พวกAA ที่ชาร์จได้เพราะว่าไม่ค่อยอึดเท่าไหร่นะครับอันนี้จะโอเคกว่าแรงกว่านะฮะ อันนี้จะชาร์จผ่าน USB ได้ผมใช้ของ Nitecore นะครับ ชาร์จผ่าน USB ได้ใช้แท่นชาร์จก็ได้นะครับอันนี้อันหนึ่ง จะมี2ตัวนะครับพอดีตัวหนึ่งนี่อยู่ในกระเป๋าอีกใบหนึ่งนะครับสำหรับของผมกับ ภรรยานะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นของ Nitecore เหมือนกันนะครับเป็นรุ่น EC4 นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฟฉายกับกำลังสูงมากแรงมากนะครับที่เอาไว้ใช้ฉายเวลาเดิน แล้วก็ต้องการมองไกลๆคือปกติเนี่ย ผมจะใช้ไฟฉายที่หัวเป็นหลักนะครับเพราะว่าเราต้องการมองเห็นทางที่เราจะเดินเฉยๆนะครับเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าต้องการแบบมีอะไรที่เราต้องการเห็นไกลๆเฮ้ยมีอะไรอยู่ข้างหน้าหรือเปล่ามีสัตว์หรือเปล่า หรือว่ามีอะไรเงี้ยนะครับก็จะใช้ไฟฉายตัวนี้มันไปได้ไกลมากและแรงมากนะครับแต่ว่าพอมันไกลแล้วมันแรงมันก็จะกินแบตนะครับถ้าเราเปิดอย่างตัวนี้ก็ใช้แบต18650เหมือนกัน2ก้อนนะครับถ้าเราใช้ แบตเราใช้ไฟฉายแรงสุดเต็มที่เนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณสัก2ชั่วโมง แต่ถ้าเปิดอ่อนๆนะครับใช้ฉายแบบเดินเฉยๆเนี่ยอยู่ได้ทั้งคืนนะครับ10กว่าชั่วโมงนะครับส่วนใหญ่ก็คือเราใช้ฉาย ทางเดินอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าคนอวดไฟฉายก็ต้องไปฉายยอดไม้ไม่รู้ฉายดูอะไรนะครับแต่นี่ส่องสัตว์ได้นะครับอันนี้ก็จะมีไฟฉายอยู่แล้วก็จะมีแบต18650เนี่ยอยู่2ชุดนะครับชุดหนึ่งใช้ชุดหนึ่งชาร์จนะครับแล้วถ้าสมมุติว่ามันเดินเยอะจริงๆหรือแบบอย่างเข้าถ้ำแม่ละนาเนี่ยคือใช้ไฟฉายตลอดนะครับ13-14 ชั่วโมงเนี่ยก็ต้องมีแบตไปให้พอนะครับไฟฉายอย่ามีอันเดียวเพราะว่าถ้าเกิดมันพังขึ้นมาหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยจ่อยเลยนะครับถ้าอยู่ในป่า มี2อันนะครับ หรือ รวมมือถือนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามือถือเราแบบมีมือถือเป็นตัวสำรองก็ได้นะครับแต่ว่าเราต้องมีอุปกรณ์ส่องสว่างอย่างน้อย2อันนะครับ นอกจากไฟฉายนะครับผมก็จะมีตัวนี้เป็นไฟ LED panel นะครับปกติผมจะมีอันเล็กของ Nitecore อยู่2อันเล็กของ Sunway Photo ลืมหยิบมานะครับแล้วก็มีอันใหญ่อันนี้ของ Polaroid นะครับ ซื้อมานานแล้วนะครับถามว่าทำไมใช้ Polaroid เพราะว่าซื้อที่อเมริกานานมากแล้ว5ปีที่แล้วนะครับ มีของพวก Night Photo อะไรเงี้ยก็ดีนะครับปัจจุบัน อันนี้ ตัวนี้คือ สว่างคุมเคลวินได้ นะครับคุมความสว่างได้ก็เป็นตัวที่ผมใช้ประจำอยู่เรื่อยๆนะครับเวลาไปแคมป์ก็เอามาใช้ตั้งแคมป์เวลาถ่ายรูปก็เอาไว้ฉายถ่ายรูปได้แสงไม่ได้ดีมากแต่ว่าพอถูพอไถนะครับสำหรับอันนี้ อ่ะ ต่อมานะครับ อันนี้ผมจะมี กล่อง ที่ใส่ accessory จุกจิก นะครับ อ่ะ อันนี้จำเป็นอยู่พอสมควรนะครับ ก็ถามว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นอุปกรณ์สำหรับเวลาออกกองงานวิดีโอนะครับก็จะมีพวกสาย HDMI นะครับสายต่างๆนะครับ แล้วก็พวก สายสัญญาณส่วนใหญ่จะเป็นสายนะครับสายชาร์จสายสัญญาณสาย HDMI นะฮะมีตัวไข นะครับหกเหลี่ยมมีสายสำหรับเครื่องเสียง นะครับแล้วก็มีพวกเพลทนะครับมีตัว rig นะฮะมีตัวติด hot shoe อะไรต่างๆพวกนี้นะครับน็อต พวกนี้คุณไม่ต้องพกก็ได้นะครับผมต้องพกเพราะว่าผมต้องใช้เวลาออกกองนะครับอย่างตัว rig ตัวนี้อันนี้ต้องใช้ ตัวที่จับ กับมือถือนะครับพวกนี้ต่างๆนะฮะอันนี้ต้องใช้งานอยู่ นะครับ มีตัว rig ขางี้นะครับ มีตัว รางสไลด์นี่นะครับ มีอะไรกัน อุปกรณ์พวกสารพัดน็อตต่างๆนะครับอยู่ในนี้ มี ตัวไข หกเหลี่ยม นะครับ แล้วมีอะไรอีก พวก จืดๆอันนี้ก็เป็นตัว rig เป็นตัวจับเหมือนกันนะครับเป็น clamp ตัว clamp นะฮะ โอเค นะครับส่วนใหญ่จะเป็นสายสัญญาณนะครับ เพราะว่าต้องเผื่อมานะครับเพราะว่าถ้าเกิดทำงานอยู่แล้วสายสัญญาณพัง หาซื้อไม่ได้นะครับต่างจังหวัดจ่อยเลย นะฮะอันนี้สารพัดสายเลยอยู่ในนี้นะครับ ก็จะอยู่ผมก็จะเก็บไว้ในกระเป๋านี้เพื่อให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเวลาไปออกกองอะครับหรือไปถ่ายรูปไปทำงานเนี่ย ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่สำคัญมากนะครับเพราะว่าไม่งั้นหาไม่เจอเราจะเสียเวลาเยอะมากกับการหาของนะฮะ โอเค ในกระเป๋านี้พวก อุปกรณ์ส่องสว่างและ accessory นะครับ เดี๋ยว มีชุดมีอีกนิดหนึ่งอันนี้นะครับ ก็ อันนี้ยิงคือกระเป๋าขาตั้งนะครับ เวลาไม่ใส่ขาตั้งผมก็จะมาใส่ของถามว่ามีอะไรบ้างมีกุญแจหกเหลี่ยม นะครับเอาไว้ไขนะครับไขรถด้วยไขพวกอุปกรณ์ถ่ายรูปด้วยบางทีอะไรมันเอาไม่ออกติดหลุดอะไรเงี้ยนะครับต้องใช้ตัวนี้ มี ตัวจับขาตั้งเอ้ยตัวจับกล้องนะครับ อันนี้เอาไว้ติด Action Cam เข้ากับรถยนต์ ติดที่กันชนติดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เฮ้ยอันนี้เป็นแกนกลางของตัว ขาตั้งตัวเบโลนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีตัวดูดนะครับ ที่ติด Action Cam เข้ากับกระจกรถ แล้วก็หัวบอลเล็กนะครับสำหรับขาตั้งเตี้ย มีเท่านี้เท่านี้ก็เยอะแล้วนะครับ โอเค อันนี้ในส่วน Accessory นะครับ